ซีซั่นที่หนึ่งของ Umamusume นั้น ถ้าจะให้พูดก็คือเป็นซีซั่นที่ไว้เปิดศักราชของซีรีส์นี้เลย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นงาน art หรืองานแอนิเมชันก็อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าภาคหลังๆก็ตาม แต่ภาคนี้หลังดูจบมันจะอยู่ในใจคุณไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละเอาจริงๆ ซึ่งเนื้อเรื่องในซีซั่นนี้นั้นจะดำเนินเนื้อเรื่องโดยตัวละครหลักอย่างน้อง Special Week แล้วก็จะมีตัวละครเสริมมาคอยเพิ่มสีสันให้กับเรื่องนี้ ก็ถ้าให้พูดถึงเนื้อเรื่องของภาคนี้เอาตรงๆในมุมมองผมภาคนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้คุยมากเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆเลยภาคนี้เป็นภาคที่ทำให้เราได้เข้าใจพื้นเพต่างๆของตัวซีรีส์นี้ว่าอะไรเป็นยังไงสาวม้ามันก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกเอาจริงเพราะว่าในเรื่องมันก็เป็นอะไรที่แบบมันมันคือกฎของมันอะเอาเป็นว่ารู้อย่างนี้ก็พอ ซึ่งสำหรับผมผมชอบภาคนี้ค่อนข้างจะน้อยที่สุดในบรรดาทุกภาคเลยด้วยความที่ว่าภาคนี้เนี่ยช่วงครึ่งแรกของเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะเอื่อยไปหน่อยนะแต่พอผ่านช่วงครึ่งหลังที่มันจะมีเหตุการณ์สำคัญอยู่เหตุการณ์หนึ่งมาเนี่ยมันจะทำให้เรื่องนี้ค่อนข้าง ไล่ความสนุกขึ้นไปได้เรื่อยๆจนไปพีคจนตอนสุดท้ายเพราะฉะนั้นสำหรับซีซั่นที่หนึ่งนี้ผมจะขอให้อยู่ที่หนึ่งมง โอเคตามนั้นไปไปต่อที่ซีซั่นที่สองไป